ผู้หญิงในวัย 70 นวดหน้านะคะ ผิวที่ขาดความแข็งแรงสามารถนวดได้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะโปรจิ๊บจะแนะนำให้ใช้การกดจุดนะคะ กดจุดที่คาง มุมปาก ข้างร่องแก้มปีกจมูก โหนกแก้มค่ะ แล้วขึ้นมาที่บริเวณหางตา กดลงไปแบบนี้นะคะ ขมับ หัวคิ้ว หน้าผากค่ะ ค่อยๆขยับขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปให้สุดไหล่ผมนะคะ เลื่อนลงมากดจุดบริเวณนี้ ใต้จมูก แล้วลงมาที่คาง เดี๋ยวเรามาดูค่ะ มาดูน้ำหนักก่อนอื่นทาครีมลงไปนะคะ จุดที่1 จุดที่2 เกลี่ยครีมก่อนค่ะ แล้วเราจะใช้เทคนิคการลูดไล่น้ำเหลืองก่อนนะคะ ลูดไล่น้ำเหลืองลงไปก่อนค่ะ หน้าตรงนะคะคุณแม่ ท่านี้จะเป็นท่าลูดไล่น้ำเหลืองนะคะ เพราะว่าผิววัย 70 นี่จะขาดความแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคการโอบ ใช้มือโอบยกกระชับ โอบยกกระชับขึ้นนะคะ โอบแบบนี้ค่ะ แล้วใช้มือเรายกกระชับขึ้นนะคะ เก็บร่องแก้มค่ะ หันหน้ามองกล้องนิดนึงนะ เก็บร่องแก้มนะคะ ทำหน้าตรงนะคะ ใต้ตา โหนกแก้ม เก็บเนื้อไปค่ะ ส่วนนี้ได้หมดนะคะ